เรื่องเล่าสยองขวัญ ณ โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ในชนบท ตัวอาคารเรียนเก่าทรุดโทรม และมีห้องน้ำหลังโรงเรียนที่ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไปใช้ โดยเฉพาะช่วงเย็นหรือหลังเลิกเรียน ตำนานเล่าว่า เมื่อหลายสิบปีก่อน มีเด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่ง ถูกเพื่อนรังแก จนเธอได้หนีไปหลบร้องไห้อยู่ในห้องน้ำหลังโรงเรียน และในวันนั้นเอง ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ และไม่มีใครเห็นเธออีกเลย บางคนบอกว่าเธอหายตัวไปเฉยๆ ต่อมาครอบครัวของเธอได้มาแจ้งความกับตำรวจและติดตามหาตัวเธออยู่หลายวัน จนสุดท้ายพบศพเธอในถังน้ำอยู่ภายในห้องน้ำห้องสุดท้าย ตั้งแต่นั้นมา ทุกเย็นหลังเลิกเรียน มักมีนักเรียนได้ยินเสียงน้ำก๊อกเปิดปิดเอง หรือเสียงสะอื้นเบาๆ ดังมาจากห้องน้ำห้องสุดท้าย เด็กบางคนลองดีเดินเข้าไปสำรวจ กลับเจอรอยน้ำยาวมาถึงหน้าประตู ทั้งที่ในนั้นไม่มีใคร บางคนได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆจากข้างใน และมีเสียงดัง ช่วยด้วย ช่วยด้วย ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ มีนักเรียนหลายคนที่เผลอเข้าไปใช้ห้องน้ำในตอนเย็น แล้วเล่าว่า ตอนก้มหน้าล้างหน้าในอ่าง ฉันเห็นเธอในกระจกยืนอยู่ข้างหลัง